ห้า ทักษะที่สำคัญสำหรับคนทำธุรกิจนะครับ หนึ่ง คือการเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้ามีปัญหาอะไร และเราพยายามจะหาวิธีการมาแก้ไขให้ลูกค้านะครับ สอง ก็คือการนำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการใหม่ๆที่แก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ และสามนะครับ การสร้างแบรนด์นะครับ ยุคนี้สำคัญมากๆ เราจะเห็นนะครับว่าเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารธุรกิจเนี่ยออกมาสร้างแบรนด์ตัวเองผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Fanpage หรือ Twitter นะครับ เพื่อให้อะไรครับ องค์คนตามลูกค้าตามที่ตัวบุคคลนะครับ ไม่ใช่ตัวองค์กรนะครับ และสี่นะครับ ความสามารถในการบริหารจัดการเงิน เพราะเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญครับ เราจะต้องมีการอะไรครับ บริหารเงินในองค์กร บริหารกระแสเงินสด แล้วก็เอาเงินไปจ่ายบิล ไปจ่ายลูกน้อง ไปจ่ายพันธมิตรในธุรกิจอื่นๆนะครับ และสุดท้ายครับ ข้อที่ห้าครับ จ้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพครับ เราจ้างเขาหนึ่งร้อยแล้วเขามาสร้างเงินให้เราได้ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือตัวอย่างครับในการทำธุรกิจนะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยครับ แล้วทักมาคุยกันนะครับ ผมเอส สิริคงครับ ไปก่อนนะครับ